ว่าฉันยืนตรงจุดเนี้ยขยับตัวนิดนึงก็เป็นข่าว มีแต่คนจับจ้อง จะถูกจะผิดจะจริงไม่จริงไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครอยากจะรู้คำตอบของฉันจริงหรอก
จบไหมเนี่ย
ดีนะมาทันเวลา
โอ้โห
ตานี้
เนื้อว่ะเสียใจด้วย อ่าเดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยนิดนึงนิดนึง คืองานเนี่ยมันงามมากเว้ย ไหนๆอ่ะของเขาก็เอามาให้ดูนะ ก็เลยขอดูนิดนึง แค่อยากรู้ว่ามันจะขายได้ไหม คือถ้าเราเคยเห็นเบรกหน้าตาแบบนี้เราก็จะรู้นะครับว่า ถ้ามีแบรนด์เนี่ย แสนสองห้านะ ตัวผ้าเบรกแยกชิ้นเนี่ยมันแสนสองห้านะ อันนี้มันสามหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวลองดูลองดู เนี่ยมันใหญ่มากนะของจริงเนี่ย นี่อันเบิ่มเลย นี่ มันใหญ่เลยครับอเลงตะเลงชัยเลย เนี่ยดู ข้างในมันเนี่ย มันไม่ใช่เล็กๆเหมือนที่อยู่ในรูปนะมันใหญ่มาก มันเริ่มอ่ะ เนี่ย คนบอกว่า ผมผมลงรูปไปเล่นๆนะ ผมลงรูปไปเล่นๆก็มีคนของไต้หวันครับไม่ใช่ของจีนนะ Make in ไต้หวันนะครับ อ่าทีนี้เนี่ย ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห สามหมื่นกว่าบาทแพงกว่าเบรกแบรนด์เนมอีกโอ้โห มัน เบรกแบรนด์เนมรุ่นนี้เนี่ยมันแสนกว่านะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะมันไม่ใช่ของผมแค่แบบอยากถามดูว่าเออคือคนไทยเนี่ย ผมว่ามันมีเรื่องของแบรนด์เข้ามาเกี่ยวข้อง นึกออกไหม เนอะ เรื่องของการโชว์ความเท่มันก็เป็นมากกว่าเรื่องของคุณภาพนะเข้าใจ ก็เลยลองถามดูว่ามันจะ work ไหมสามหมื่นกว่าบาทของใหม่ แม่งมันเริ่มอะแล้วเป็นผ้าเบรกแบบนี้ก็จะรู้อยู่ว่า มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่ง ซึ่งแม่งโอเคมาก นะครับ หรือเราจะตีโลโก้วะถ้าเราตีโลโก้เป็นของเรานี่ มันก็สมควรจะทำสีอื่นนะ สีนี้นี่แม่งดราม่ามาแน่นอน นะ ว่าไหม ทำเบรกสีชมพูอะไรเงี้ยนะ เอซัสีฟุ้งฟิงอย่างงี้นะ นะ ก็ดูดิเบรกแท้แม่งก็แพงเหลือเกิน กองกองอยู่นี่แม่งล้านแล้วเนี่ย แต่แม่งหล่อจริงนะอันเนี้ย เอ แซด ซี ฟุ้งฟิ้งนี่ไหม อย่าเลยวะ ลงทุนสูงไป ขายยี่ห้อนั้นแหละดีแล้ว เบรกสีทองมันเข้ากับก้านล้อแดงแก้วไอ้ต้องจานสามร้อยเจ็ดสิบมึงจะไปใส่ล้อ เอส วัน กูได้ไหม เอ้ย monoblock มีคนจองแล้วเว้ยหนึ่งชุดเว้ย แล้วเว้ย แต่อันนี้แม่งสุดจริง เนี่ยมันก็มาเจอตัวนี้อีกนะสองหมื่นกว่าบาท ตรงรุ่นสายตรงสายถักครบ ของใหม่ตัวนั้นก็แย่อีกอะนะ ดูดิ นี่แม่งก็บันเริ่มเหมือนกันนะ ใช่ป่ะ เออตัวนั้นแม่งก็เหนื่อยว่ะ นะ ที่พวก เอ พี แม่งก็แค่สองหมื่นกว่าบาทจานสองชิ้น ขา ซี เอ็น ซี ตรงรุ่นสายธงสายถักอีก แม่งก็เหนื่อยนะ ลองดูลองดูครับผมก็แค่นำมาเสนอ ให้พวกเราดูเป็นแนวทางว่าเออมันจะได้ไหมเบรก เอ พี ใส่แจ๊ส จี เค ชุดเท่าไหร่ครับ สองหมื่นหกพัน ครับผม นะครับ เบรก เอ พี ตรงรุ่นใส่ล้อสิบห้าแจ๊ส จี อี จี เค City นะครับ สองหมื่นกว่าบาทกระตุกเหรอ คู่ละครับพร้อมติดตั้ง นะครับ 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 ชุดเบรกสี่ล้อมีราคากลางๆไหมคือจริงๆเบรกนะครับโอ้ย เอ พี ใส่ จี เก้า มีเลยครับผม ถ้าเป็นสี่ pot ก็อยู่ สองหมื่น กว่าบาทถ้าเป็นหก pot ก็อยู่ สามหมื่น กว่าบาทครับนะฮะใส่ จี เก้า นะครับ นะฮะ เฮ้ยคู่นี้ยังไม่มีใครจับจองนะอย่าลืมนะแปลงใส่ได้หมดนะครับโซลูนงโซลูน่า จี เก้า อยากแต่งเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากตังก่อนครับ นะครับเปิดงบมาก่อนครับ นะครับ แล้วผมก็จะจัดสรรให้ว่าควรจะใส่อะไรดีนะครับ เอช อาร์ วี มีครับนะครับมีครับ นี่เป็นไง อัลฟาแปลงจากรถซิ่งเป็นรถเดิม งง ทะเลาะกับลูกค้าอยู่วันนี้ไอเรามันก็ชอบแสลนไง นี่เป็นไงจัดชุดใหญ่ไฟพริบ ซี เอส อะครับ ซี เอส เก้าหมื่น กว่าบาทอะ ราคาเข้ามาเช็คโทรเข้ามาเบอร์ร้านเลยครับ นี่ ดูนี่ดีกว่า ดูนี่ดีกว่าอัปเดตกันหน่อย จะเอ๋ ไม่เห็นวะ อะไรอ่ะ สามประตูสีแดงหัวคาร์บอนคืออะไรครับผมเห็นทักมาเหมือนกันใน inbox โทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับเวลาจะตามงานนะครับแล้วก็สามประตูหัวคาร์บอนก็ยังไม่สรุปราคานะครับ ผมก็ยังสรุปราคาให้ไม่ได้นะครับ นะฮะ งานชนหนักคือ ถ้าผมยังไม่ได้นี่นะผมพูดหลายคันแล้วพูดทุกวันด้วยนะครับ งานชนหนักถ้าเร่งเอากลับบ้านก่อนเลยครับ นะครับผมทำไม่ทันนะฮะ ฝนตกด้วยนะฮะ นะครับ นะฮะ โทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับสรุปกับเบอร์ร้านได้เลยครับ นะครับ นะครับ ตามคิวเลย ยังสรุปได้ไม่เรียบร้อยนะครับเรื่องเงินประกันนะครับสามประตู นะครับ รอหน่อย งานชนหนักนี่น้ำตาจะไหลนะฮะช่วงนี้ นะครับ ไม่มีเลยแบ็คโคมสิบแปดต้องสั่ง อ่าแล้วก็คนถามนะครับว่าที่นี่ใช้สียี่ห้ออะไรใช้อยู่ยี่ห้อเดียวนะครับ โอ้โหเย็ดเป็ด ใครเอ่ยของใครเอ่ยทะแดม โคตรพ่อโคตรแม่แดง ทะแรม ทะแรม หืมเหม็น เป็นไง สีสวยคันก็ทำได้เว้ย แต่กูต้องสวยกว่า รถลูกค้าผมต้องสวยที่สุด นะ แจ๊ส จี เค เซ็ตโบโทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับ อย่ามาถามในไลฟ์ รายละเอียดมันเยอะ <coughs> เย็ดแป้ <coughs> ยังไม่แห้งเหม็นเลย วีออสเขียวมิวคันไหนวะ ไม่รู้ว่าคันไหน สวัสดีครับ นะครับ ดีแม็กเอาล้อไปให้นะยังไงวะ ทำสี่ล้อประมาณสามวันครับ เฮ้ยเขาจูนอันนี้ยังอ่ะสมไอ้ไอ้เนี่ย
บอกแล้วบอกแล้วบอกตอนเขาว่าจอดไปแล้ว
เฮ้ยคันนี้มารับวันนี้ปะเนี่ย
ฮะมาแล้วลูกค้ามาแล้วเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
เฮ้ยให้สมเปลี่ยนโบออฟยังอ่ะ
นั่นแหละผมเปลี่ยนไปแล้ว
เออก็สีเงินข้างในเยอะแยะเลย ตัวที่โลโก้เหลี่ยมอ่ะจับใส่เลยปะ
มันมีตัวหนีบหรอวะเออเดี๋ยวเราให้มันดู
เออลองดู
มองไม่เห็นมันเป็น
เอาผ่านน้อยกูเว้ยเป็นไงล่ะหล่อปะล่ะไอ้สัส
ชอบใจบาบาร่าเลย
เงาวะล่ะต้องอ่ะงงอะดิ เงาเหี้ยโคตรเงาอ่ะ ไอสัตว์รถกูไม่เงาได้ไง เพราะผมยังไม่มีอะไรมาเลยครับอะไร โหดป่ะโหดป่ะ รุ่นไหนกูก็แต่งได้เว้ย Brio หกพันห้าร้อย ครับ ปลดทุกสิ่งนะไอแบบ สามสี่ พันผมไม่ทำนะ Brio นัดมาได้เลยนะมาเปล่า แหมหล่อวะ เฮียคนหล่อ ชมรถตัวเองก็เป็น
เดี๋ยวรอล้อยื่นมาวันนี้หน่อยแล้ว ไป
นี่มันกระจกหรือเปล่า บอกเลยครับสี สำคัญที่แม่งต้องเงาฉ่ำเว้ย จะสีอะไรก็ได้ บางคนผมเห็นทำสีอย่างเงี้ยครับ แล้วแม่งไม่เงาอ่ะ สวยแต่ในรูปถ่ายอ่ะ พอเวลาเห็นคันจริงน้ำตาจะไหล นะฮะ เงาแวบ ไอโอมกันชน เอฟ เค ปุ๋ยฉุยมายัง ใครอยากรู้ว่า งานสีที่นี่เป็นยังไงนะครับ วันที่ห้าเราไปชมของจริงกันที่ออโต้ซาลอน เราจะมี meeting ของ AZC กันนะฮะที่ ออโต้ซาลอน วันที่ห้านะครับ เราก็เข้าไปชมกันว่าเฮ้ย ไอ้สีอู่เนี้ย ราคาทำคันหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย มันเงาจริงอย่างเวลาที่มันโม้ป่ะวะ ทุกอย่างดูด้วยตาครับ สายตาโกหกไม่ได้ตัวเลขโกหกไม่ได้ ถ่ายเลยเหรอ ยังไม่ครบเลยชุดตรงชุดแต่งไม่ได้ใส่เลย
Before after
โอเคจัดไป
ใส่ก่อนเดี๋ยวไม่สด
ยังไงงงกันดิสีอะไรเดี๋ยวจะมีคนถามหน่อย สีอะไรครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันหยอดมั่วๆครับ ไบเทคไอ้บ้า ออโต้ซาลอนอะไรไบเทคเราเฮ้ยเมืองทองธานี โอ้ไบเทค ยังไม่มาเลยแพนแดม รอไปก่อนนะ ท่อ บี โอ สี่พันครับ สีขาวก็เงาได้ครับ กล่องแดงใส่ได้ยันมอไซค์ครับผม คุณรู้จักแบรนด์นี้แล้วหรือยัง แท้นะ ไม่เลียนแบบใครเว้ย มึงตามกูกูหนี นะฮะ รอสักครู่ฮะ ตอนนี้แพนแดมกูเนี่ยอยู่ในตู้ไหนกูยังไม่รู้เลย ล้อใกล้ๆเหรอ จัดให้อ่ะ กล่องแดงเก้าร้อยครับ ได้ได้เข้าไปในงานเจอกัน ถ้าทันนะ นะขับยังไงทัน <laughs> อยากเห็นพอเซ็ตโบเหรอติดเครื่องหน่อยไหมติดเครื่องหน่อยไหมกุญแจอยู่ไหน เออไปเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย เสียงในนี้มันจะได้ยินเหรอวะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ฮะ
ไม่ค่อยเหมือนของจริง
เออ ติดเครื่องหน่อยดิ มองไม่เห็นว่ะ เบิ้ลอะไรดิ
รอไปฟังรอก็มารอ
มันได้ไหม iPhone เนี่ยเสียงเนี่ย ฮะเสียงมันเข้าเหรอวะ มันไม่น่าเข้านะ
น่าจะ
ฟังในโทรศัพท์อ่ะ
drop ไปเยอะ
เจพอแล้วเหม็นเหม็น ไม่รู้ผมใช้รถอะไรแล้วผมขับขับรถเดิมไม่เป็นจริงๆว่ะ นะครับ ขับไม่เป็นจริงๆรถเดิมเนี่ย อ่าสีอะไรเอ่ย แม่งเงาจริงนะ
แล้ว
เฮ้ยเสียงท่อมันก็จะปลายไหนเสียงมันก็เหมือนกันแหละครับเพราะสูตรท่อมันสูตรเดียวกัน ท่อคาร์บอนมันก็เพียงแค่ความสวยงามเฉยๆ เออเราก็แค่นำเทรนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครไม่อ่ะเมื่อก่อนไม่มีใครทำไปงุ้มเชื่อมเชื่อมก็เดี๋ยวนี้ก็ฮิตกันเยอะแล้ว คาร์บอนก็ไม่มีเลยรถเวทเล็กๆทำอะไรเอ่ยเอารถ
ตามรถครับ
แม่งพังแน่มึง จริง
ฟังจะได้รีบมาทำครับนะ
มันมันม้ามเยอะไปอ่ะจริงๆถ้าจูนต่อนี่ดันได้ร้อยเก้าสิบกว่านะ แต่แบบโหแม่งเครื่องแม่งแสนกว่าโลแล้วอ่ะ
ไม่ไม่เอา ครับ
เดี๋ยวมันจะไม่ทันได้ทำไส้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพังใช่ไหมครับนะ
เออน่าจะพังอ่ะ
น่าจะให้พังแน่นอนเนาะ
ไม่แต่นี่ก็เอาลงมาแล้วนะพอเอาลงมาพี่ก็จูนให้มัน drop ลงมาหน่อยอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับแล้ววัด boost เราไม่ขึ้นด้วยไง
เดี๋ยวเราขับว่านะ ครับ
จริงๆหาพวก monster gauge ใส่มันก็พออ่านค่าได้นะ
ครับผมครับนะ
ครับผม น้ำมันอย่าเติมผิดนะ
วันบุญก็ป่วยคน
อืม เงาน้ำไหลมันเกี่ยวกับเงาน้ำเยิ้มอ่ะรบกวนอีกครั้งกล่องแดงชลบุรีซื้อที่ร้านไหน อ่าสแนทคาร์ครับไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยทำงานเลยครับผมตัวแทนชลบุรีบางแสนเดี๋ยวจะตัดออกแล้วฮะ ไม่รู้วันวันมันทำส้นตีนอะไรอยู่ครับ นะฮะ สงสัยจะขายดีมากกูเปิดตัวแทนบางแสนสักสามที่ดีกว่า คนถามตลอดเลยตัวแทนบางแสนมีไหมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแสดงว่าแม่ง ทำงานไม่ได้เรื่องนะฮะ
ไม่มีใครรู้เลย
นะฮะไม่มีใครรู้กับมึงเลยนะฮะสแนทคาร์ครับอยู่ถนนข้าวหลามนะฮะแต่ไม่ผิดนะครับ
ข้าวหลามข้าวหลาม
นะจ๊ะ นะลิน่า จี เค เอ็ม ซี อาร์ เอส มาถอดปั้นเลยใครมาคันแรกทำให้ฟรีหนึ่งคัน ให้เวลาถึงอาทิตย์หน้านะใครไม่มาอดแดก ไปละหิวข้าว